สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเช่นเคย ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนในเนื้อหา ครูขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครูชื่อนายวิชาญสงคลัง ชื่อเล่นชื่อครูเล็ก เป็นครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์สำนักงานเขตประเวศกรุงเทพมหานคร ครับผม ต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนในเนื้อหาต่อไปเลยครับ นักเรียนครับ สังเกตภาพที่ครูนำมาให้ดูนะครับ เป็นภาพของศิลปินท่านหนึ่งนะครับเป็นแบมแบมก็จิตเซเว่นแล้วก็เป็นภาพของครูเองนะครับทีนี้ให้นักเรียนสังเกตภาพสองภาพนี้นะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างมีอะไรที่เหมือนกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดจากการพิจารณาแล้วนะครับนักเรียนจะพิจารณาลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกผมนะครับสิ่งมีชีวิตทั้งสองภาพนี้นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันแต่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ต่อไปครับผม ก่อนอื่นนะครับเรามารู้ความหมายของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะทางพันธุกรรม เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ถ่ายทอดมาจากรุ่น หนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งโดยอาศัยยีนซึ่งเป็นหน่วยทางพันธุกรรมซึ่งถูกควบคุม แล้วก็ถ่ายทอดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต ยีนจะอยู่บนโครโมโซมและโครโมโซม จะอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์ ต่อไปครับผม ลักษณะทางพันธุกรรมหรือ genetic character นะครับเรามาดูว่ามีลักษณะอะไรบ้าง ต่อไปครับ
พัฒนา เกิดอะไร
ลักษณะทางพันธุกรรมหรือ genetic character ตัวอย่างนะครับในภาพครูจะ นำมาให้นักเรียนศึกษาอย่างเช่นลักษณะของหน้าผากนะครับลักษณะของหน้าผากหน้าผากจะมีรอยหยักแล้วก็หน้าผากกว้างนะครับลักษณะของเส้นผมเส้นผมตรงเส้นผมหยักโศกนะครับลักษณะของการมีติ่งหูไม่มีติ่งหูแล้วก็ลักษณะสีผิวนะครับสีผิวขาวสีผิวดำนะครับการห่อลิ้นการมี ลักษณะการห่อลิ้นได้ห่อลิ้นไม่ได้แล้วก็หัวนิ้วมือเหยียดตรงหัวนิ้วมืองอนะครับต่อไปครับผม การที่นักเรียนนะครับจะสรุปได้ว่าลักษณะใดนั้นเป็นลักษณะทางพันธุกรรม นักเรียนจะต้องอาศัย ข้อมูลที่รวบรวมนะครับจากการสังเกตได้ ตั้งแต่บรรพบุรุษหลายชั่วรุ่นนะครับจึงจะสามารถบอกได้ว่าลักษณะใดนั้นเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ต่อไปนะครับเราจะมาดูว่าลักษณะทางพันธุกรรมนั้นมีกี่ประเภทอะไรบ้าง จากการศึกษาลักษณะทางพันธุกรรม ในสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนพืชหรือสัตว์นะครับด้วยวิธีการต่างๆนักพันธุศาสตร์พบว่าลักษณะเหล่านี้จะถูกควบคุมด้วยสารพันธุกรรมที่เรียกว่ายีนจะปรากฏกันเป็นคู่นะครับลักษณะที่มักพบมาก จะเป็นลักษณะเด่น ส่วนลักษณะที่พบน้อยในสิ่งมีชีวิตจะเป็นลักษณะด้อยครับผมต่อไปนะครับเราจะมาดู ตัวอย่างนะครับลักษณะเด่นลักษณะด้อยครูยกตัวอย่างอย่างเช่นลักษณะเด่น ในคนทั่วไปนะครับ ลักษณะมีการห่อลิ้นได้นะครับหนังตาชั้นเดียวมีติ่งหูมีลักยิ้มนะครับแล้วก็ลักษณะด้อยนะครับ ห่อลิ้นไม่ได้ หนังตามีสองชั้น ไม่มีติ่งหู นะครับไม่มีลักยิ้มอันนี้คือตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นลักษณะเด่นลักษณะด้อยที่นำมาให้ศึกษานะครับต่อไปครับ จากลักษณะทางพันธุกรรมนะครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน จะมี ความแปรผันทางพันธุกรรม สไลด์ต่อไปครับ ความแปรผันทางพันธุกรรมนะครับคือความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตซึ่งมันมีความสำคัญต่อความหลากหลายของ สิ่งมีชีวิตทางชีวภาพนะครับปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ความแปรผันทางลักษณะพันธุกรรมนั้นมีความแตกต่างกันอย่างเช่นปัจจัยภายนอกได้แก่อาหารอุณหภูมิแสงสว่างนะครับปัจจัยภายในอย่างเช่นฮอร์โมนระบบประสาทเป็นต้นครับผมต่อไปเราจะมาดูนะครับความแปรผันของลักษณะทางพันธุกรรมว่าสามารถแบ่งลักษณะ ความแปรผันได้กี่ลักษณะต่อไปครับ ลักษณะที่ 1 เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันแบบต่อเนื่องนะครับ เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้ชัดเจนมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับถูกควบคุมด้วยยีนหลายคู่หรือเราเรียกว่าโพลียีนหรือ multiple ยีนนะครับแปรผันได้ง่ายนะครับเมื่อได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมลักษณะสำคัญนะครับของความแปรผันแบบต่อเนื่องนะครับก็คือสามารถที่จะ วัดขนาดและก็ วัดปริมาณได้ตัวอย่างเช่นในคนนะครับ สีผิวปกติความสูงน้ำหนักโครงร่างระดับสติปัญญานะครับถ้าเกิดในสัตว์แล้วก็ในพืชอาจจะเป็นขนาดของร่างกายผลผลิตปริมาณที่ให้เนื้อให้นมให้ไข่ ในสัตว์นะครับต่อไปครับ อันนี้จะเป็นภาพที่ นำมาให้นักเรียนได้ศึกษานะครับเป็นภาพลักษณะของสีผิวซึ่งเป็นความแปรผันลักษณะทางพันธุกรรมแบบต่อเนื่องนักเรียนจะสังเกตสีผิวที่มีการไล่ระดับสีนะครับเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากสีผิวแล้วมีอะไรอีกบ้างได้แต่อย่างเช่นความสูงนะครับถ้าเกิด นำประชากรหรือนำคนมายืนเรียงกันจะสังเกตว่าความสูงนั้นมีความต่อเนื่องกันแล้วก็แยกกันอย่างไม่ชัดเจนนะครับต่อไปครับผม 2นะครับลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่อง เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแตกต่าง อย่างชัดเจนและจำแนกชนิดลักษณะที่ปรากฏให้เป็น หมวดหมู่ได้ง่าย ถูกควบคุมด้วยยีนน้อยคู่ไม่แปรผันตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม เป็นลักษณะ ทางคุณภาพตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ความสามารถในการห่อลิ้น การถนัดมือซ้ายการถนัดมือขวา จำนวนชั้นของหนังตา การมีลักยิ้มลักษณะสีผิวปกติผิวเผือก พันธุกรรมของหมู่เลือดการมีติ่งหูไม่มีติ่งหูครับผมต่อไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ เป็นภาพความแปรผันลักษณะทางพันธุกรรมแบบไม่ต่อเนื่อง ภาพที่นำมาให้ศึกษานี้จะเป็นภาพของลักษณะสีตานะครับซึ่ง สีแรกก็จะเป็นสีฟ้า สีที่2ก็จะเป็นสีน้ำตาลสีที่3ก็จะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งลักษณะของสีตานี้สามารถแบ่งแยกออกได้ชัดเจนนะครับ มีตัวอย่างอะไรอีกไหมอย่างเช่นในหมู่เลือดของคนนะครับที่สามารถแบ่งแยกออกได้ชัดเจนหมู่เลือด A หมู่เลือด B หมู่เลือด AB และก็หมู่เลือด O นะครับสามารถแยกออกจากกันได้ชัดเจนจัดหมวดหมู่ได้ง่ายนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับครูจะสรุป เนื้อหาที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในเรื่องของ ลักษณะทางพันธุกรรมนะครับลักษณะทางพันธุกรรมคือลักษณะที่ ถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นต่อรุ่นนะครับจากบรรพบุรุษของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าลักษณะที่ถูกถ่ายทอดมานั้นเป็นลักษณะทางพันธุกรรม จ้องไปดู ข้อมูลหรือรวบรวม ข้อมูลลักษณะมาจากบรรพบุรุษอีกทีหนึ่งหรือจะเป็นในลักษณะของพันธุประวัติหรือ พงศาวลีนะครับก็จะเป็นในลักษณะของ ประวัติลักษณะที่ถูกถ่ายทอดออกมานะครับถ้าเกิดลักษณะที่มาจากพ่อจากแม่แล้วก็เห็น ปรากฏในรุ่นลูกรุ่นหลานทุกรุ่นลักษณะนั้นก็จะเป็นลักษณะเด่นนะครับถ้าเกิดลักษณะที่ไม่ได้ปรากฏในรุ่นพ่อรุ่นแม่แต่มีปรากฏในรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับก็จะเป็นในลักษณะด้อยซึ่งลักษณะเด่นนี้จะพบมากนะครับใน คนทั่วๆไปแต่ลักษณะด้อยนั้นจะพบได้น้อยในคนทั่วๆไป ซึ่งลักษณะเด่น ยกตัวอย่างเช่น ห่อลิ้นได้นะครับ มีหนังตาชั้นเดียวมีติ่งหูมีลักยิ้ม คางมีรอยบุ๋มนะครับจมูกโด่งหน้ากลม รูปตากลมนะครับ แล้วก็ลักษณะด้อยอย่างเช่นห่อลิ้นไม่ได้ หนังตามีสองชั้นไม่มีติ่งหูไม่มีลักยิ้มคางไม่มีรอยบุ๋มนะครับแล้วก็จมูกไม่โด่ง หน้ารีรูปตารีนะครับนี่คือตัวอย่างของลักษณะทางพันธุกรรมซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมนั้นจะมีความแปรผัน ของแต่ละบุคคลแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันก็ตามนะครับความแปรผันนั้นมีปัจจัยอะไรบ้างปัจจัยภายใน ได้แก่ฮอร์โมน ระบบประสาทปัจจัยภายนอกได้แก่อาหารแสงสว่างอุณหภูมิพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกต่างนะครับซึ่งความแตกต่างของลักษณะทางพันธุกรรมนะครับหรือความแปรผันจะทำให้มีความสำคัญต่อความหลากหลายทางชีวภาพนะครับผมก็ ขอฝากในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรม ที่มีความแปรผันนะครับซึ่งแบ่งได้2ประเภทคือแปรผันแบบต่อเนื่องและก็แปรผันไม่ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับเราจะมาเรียนเรื่องของ การกลายหรือการมิวเทชันต่อไปครับ สวัสดีครับ